ครับเรื่องของยาเบาหวานอีกตัวหนึ่งนะครับเม็ดเล็กๆที่กินก่อนอาหาร นั่นก็คือ Glipizide นะครับ ยาตัวนี้จะกระตุ้นการหลั่งอินซูลินนะครับทำให้อินซูลินหลั่งมาให้มันพอดีกับอาหารที่เข้ามานะครับดังนั้นยาจะต้องกินก่อนอาหารนะครับแต่ข้อเสียก็คือถ้ากินยาแล้วครึ่งชั่วโมงแล้ว ลืม ลืมการกินข้าวนะครับอาจจะทำให้น้ำตาลต่ำลงได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องสังเกตอาการนะครับว่ามีระดับน้ำตาลต่ำไหมอย่างเช่นมีเหงื่อตกนะครับหิวนะหิวก็ต้องกินนะครับแล้วก็เรื่องของใจสั่นนะครับต้องหาลูกอมอะไรมาอมก่อนนะครับถ้ายังไม่มีความพร้อมเรื่องอาหารนะครับ แต่ยามีความปลอดภัยที่ค่อนข้างจะสูงกว่ายารุ่นเก่านะครับนั่นก็คือยา Glibenclamide ซึ่งตัวนี้ จะยังใช้อยู่สำหรับคนที่ยังเป็นหนุ่มสาวนะครับแต่ถ้าคนที่อายุเยอะขึ้นแพทย์ก็จะเปลี่ยนมาเป็น Glipizide นะครับ ถือว่ามีความปลอดภัยมากมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีข้อควรระวังนะ ทางนั้นทางนี้ก็อาจจะต้องปรับในเรื่องของอาหารการกินด้วยนะครับอย่างเช่นการงดหรือลดอาหารพวกคาร์โบไฮเดรตอย่างมื้อเย็นเนี่ยอาจจะต้อง งดอาหารพวกแป้งไปเลยนะครับก็กินพวกผักนะครับ ผลไม้ก็กินได้อย่างเช่นฝรั่งนะครับผลไม้หวานนี่ก็ขอห้ามไว้ก่อนนะครับ อาจจะกินไม่ได้เลยนะบางตัวก็ทำให้น้ำตาลขึ้นนะครับ ซึ่งถามว่า ข้อที่คนที่เป็นเยอะก็จะมีข้อกังวลเกี่ยวกับอาหารการกินเหมือนกันก็คือบางคนบางท่านก็อาจจะจำกัดอาหารทุกอย่างแล้วทำไมน้ำตาลไม่ลดนะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับบางทีเนี่ยอายุเยอะขึ้นแล้วเนี่ยการออกกำลังกายมันก็ก็ยากขึ้นนะครับดังนั้นการควบคุมระดับน้ำตาลตั้งแต่ อายุไม่เยอะก็จะดีกว่านะครับอาจจะต้องเริ่มต้นถ้าคนที่มีประวัติครอบครัวที่เป็นเบาหวานนะครับการอาหารการกินก็เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเลยนะฮะ อย่างเช่นอาหารที่มันมีพวกคาร์โบไฮเดรตเยอะนะครับน้ำตาลน้ำหวานน้ำชงทั้งหลายนะครับ ถ้าเรากินทุกวันทุกวันมันก็เหมือนกับการสะสมนะครับก็ทำให้อินซูลินเรา ไม่มีพอที่จะจำกัดหรือไม่มีพอที่จะ ลดระดับน้ำตาลในเลือดทำให้เกิดเป็นโรคเบาหวานได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ การติดตามทางวางยาชาแนลทางช่อง YouTube ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้เราก็ครบหกสิบเอ็ดท่านแล้วนะ การติดตามก็ดีอย่างก็คือว่าจะได้กลับมาดูเนื้อหานะครับที่เราไม่ว่างนะครับก็อาจจะไล่ดูว่าเคยพูดเรื่องอะไรบ้างเพราะว่า ปกติเนี่ยทาง Facebook เนี่ยมันอาจจะไม่ฟีดให้นะครับแต่ถ้าทาง YouTube เนี่ยเราก็จะรู้เลยว่ามีเนื้อหาเข้ามาแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่มีก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัย ไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ที่มา รู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจตัวของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิต เรากำหนดของเราเอง จะแพ้ชนะไม่เก่งจะสักเท่าไร ใจ